สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆวันสัปดาห์นี้มาพบกับคุณครูทักอีกแล้วนะคะในหน่วยหินดินแล้วก็ทรายค่ะ สัปดาห์นี้เด็กๆจะมาเรียนรู้เรื่องหินดินทรายกันนะคะเออ เรามารู้จักหินกันก่อนนะคะหินแบบนี้ เป็นหินที่ เอาไว้ ทำบ้านนะคะทำบ้าน ทำถนนค่ะ ต้องใส่ปูนนะคะทำบ้านทำถนนให้แข็งแรงเวลารถวิ่งจะได้ไม่ยุบต่อไปหินนะคะหินก้อนก้อนสีขาวสำหรับจัดสวน จัดในสวนที่ปลูกต้นไม้แล้วก็เอา แบบนี้เลยนะคะคุณครูทำให้ดู เรียงให้สวยในต้นไม้ค่ะสำหรับจัดสวนจัดต้นไม้ ให้ดูสวยงามร่มรื่นนะคะ ต้นไม้ชอบหินค่ะ เห็นไหมเด็กๆต้นไม้ก็จะสวยค่ะ แบบนี้นะคะเด็กๆกลับไปทำที่บ้านได้ ต่อไปก็จะเป็นหินค่ะหิน หินนะคะ หินก้อนใหญ่ๆแบบนี้จะอยู่บนภูเขา น้ำตกแล้วก็ลำธารค่ะลำธารที่มีน้ำไหลแล้วจะน้ำจะไหลไปแล้วก็จะเซาะมีแต่ก้อนหินโผล่ขึ้นมานะคะ ต่อไปนะคะ หินผ่านไปนะคะต่อไปจะเป็นดินค่ะเด็กๆอันนี้เป็นดินเหนียวนะคะอันนี้เป็นดิน ดินปลูกต้นไม้ค่ะ ดินที่ใส่กระถางต้นไม้ปลูกต้นไม้นะคะ เอาเป็นดินเหนียวก่อนนะคะเด็กๆดินเหนียวเห็นไหมคะเหนียว สำหรับปั้น เม็ด เขาเรียกเม็ดกระสุนนะคะโบราณเรียกเม็ดกระสุน ปั้นหุ่น หุ่นอะไรก็ได้นะคะอย่างเช่น หมู หมูก็ได้ไก่ก็ได้ค่ะปั้นให้เป็นหุ่นสวยๆนะคะ ดินเหนียวค่ะโอเค ดินปลูกต้นไม้นะคะอย่างครูทักก็เอากระถางมาแล้วก็เอา ดินใส่นะคะดินใส่กระถางแล้วก็เอาต้นไม้ใส่จัดสวนด้วยหินเล็กๆสวยงามค่ะ ดินต่อไปหินนะคะเอ้ยต่อไปทรายค่ะต่อไปจะเป็นทรายนะคะการเล่นทรายของเด็กๆจะเล่นอย่างไร ครูมีอุปกรณ์เล่นทรายด้วยนะคะอุปกรณ์เล่นทรายค่ะ อุปกรณ์เล่นทรายนะคะ อันนี้เป็น ดาวนะคะเด็กๆเราก็เอาทรายใส่ไปในในดาว กดลงไป แล้วก็ฟั่ม ใช่ไหมคะ จะเป็นดาวขึ้นมาเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ แล้วต่อไปทราย เราจะสังเกตเรื่องทรายนะคะ เราก็ตักใส่ ภาชนะที่เป็นรูเล็กๆ แล้วก็ทำการ ร่อนแบบนี้เขาเรียกร่อนทรายนะคะ ร่อนทราย เด็กๆก็จะได้รู้ว่าข้างล่างจะเป็นทรายละเอียด เห็นไหมคะ ทรายละเอียด ที่เหลือ จากที่เราร่อนแล้วจะเป็นทรายหยาบ หมายถึงเม็ดจะใหญ่ ด้านล่างเม็ดจะเล็กค่ะ อันนี้เด็กๆเอาไปเรียนรู้ที่บ้านได้นะคะ ผู้ปกครอง แนะนำเด็กๆด้วยนะคะ เออสัปดาห์นี้ครูทักพอแค่นี้ก่อนนะคะ สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ